เนี่ยคนนี้เราเห็นชัดเจนว่าเป็นเป็น เอส แอล อี แต่ว่าตอนที่เขาเป็นเนี่ยหมอคงไม่ได้ตรวจตรงนี้เขาหรอกหมอคงไม่ได้ดูเท้าตรงนี้เขามาขึ้นทีหลังเขาเป็นมาตั้งสิบแปดปีสิบเก้าปี สะเก็ดเงินจริงๆเลยเพราะอยู่ๆเขาปวดข้อเท้าข้างซ้ายขึ้นมาเดินไม่ได้ต้องคานคานเข้าห้องน้ำเท้าทรุดเห็นเปล่าเป็นร่องเลยต้องมีการบาดเจ็บของเอ็นแน่นอนนะเหนือข้อเท้าก็เลยขึ้นผื่นมาเป็นเนี่ย ข้ออักเสบล้วนๆเลย หมูเยอะไก่เยอะเพราะลงนิ้วนางเห็นป่ะนิ้วนางแผลเป็นเต็มหมดเลยข้ออักเสบแน่นอน ตากระตุ่มนี่หมู นิ้วนางนี่ไก่หรือไข่ในนิ้วนางชัดเจนเลยเนี่ยดูเท้าซ้ายดิเท้าซ้ายก็นิ้วนางเห็นเปล่านิ้วนางนิ้วอื่นไม่ยอมขึ้นขึ้นแต่นิ้วนาง แสลงไก่กับแสลงหมูครั้งนี้ไก่ลงนิ้วนางนิ้วนางไม่ลงนิ้วอื่นทำไมต้องมาลงตรงนี้ด้วยไม่ไม่ลงตรงนี้ไม่ลงตรงนี้มาลงตรงนี้ทำไมต้องลงนิ้วนางด้วยเอ้าก็นิ้วนางก็ก็กินไก่มาก็ต้องแสลงไก่ เนี่ยข้อเท้าแบกเนี่ยพอข้อเท้าแบกบอกแล้วว่าเป็นปัญหาอะไรกับการเดินเหินนะสุดท้ายข้อเท้าก็ต้องมีการเสียดสีที่ไม่เหมือนกับสภาวะปกติสุดท้ายก็เลยผื่นขึ้นทั้งตัวขึ้นรอบข้อเท้าก่อนดูได้คนคนนี้ข้อเท้าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเท่าไหร่แต่มาเจอเพราะว่ามีปัญหาก็เพราะข้อเท้ามันแบะออกนั่นเอง เออเป็นคนเท้าแบนแต่ไม่เป็นตำรวจนะนี่รอยแผลเต็มไปหมดเลยมันมีเม็ดหมูขึ้นแล้วนะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมขึ้นเขียวๆแล้วขึ้นเขียวๆเยอะเลยเราเริ่มจะขอดแล้วมั้งตอนนี้ เป็นสเก็ตมาสี่ปีแล้วเสร็จแล้วได้เป็นคนเท้าแบนไหมผื่นขึ้นนะออกมาจากเท้าออกมาจากข้างล่างก่อนแล้วขึ้นข้างบนตรงนั้นทุกผื่นก็จะลอยตัวขึ้นมาแล้วก็มีเม็ดเล็กๆอ่ะ เม็ดเล็กก็เคยบอกแล้วหมูกับกุ้งมันผสมกันมั้ง เท้าคนเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าใบหน้าเท้านี่เป็นสิ่งซึ่งคนไม่ใส่ใจที่จะดูแลมัน เพราะว่าไม่คิดว่ามันจะสำคัญเราพบว่าในผู้ป่วยทั้งหมดที่เราดูมาเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีน้ำเหลืองเสียมาจากข้อเท้าทั้งนั้นเลย ซึ่งการค้นพบอันเนี้ยกว่าจะยืนยันได้ต้องอ่านฟิล์มมาตั้งนาน เรานำเสนอเรื่องนี้ครั้งแรกที่ปี สองพันสิบสาม ที่โรมบอกเนี้ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันออกมาจากข้อเท้าทั้งนั้นเลยแล้วก็ต้นตอของการเป็นบวมน้ำเหลืองนี้ออกมาจากข้อเท้าเอาเอา paper มาวิเคราะห์ให้ฟังเลยว่าทำไมข้อเท้าถึงเป็นต้นตอของการเกิดน้ำเหลืองเสีย เหตุผลที่ออกจากข้อเท้าก็เพราะเราก็พบว่ามันก่อนจะออกมาจากข้อเท้าก็กลายเป็นก็เป็นเนินเล็กๆอย่างนี้ก่อน แล้วนานๆเข้ามันก็รวมกันเป็นมะกรูดลูกมะนาวลูก ก็กลายเป็นหมอนทอง แล้วกลายเป็นหลังเต่า แล้วกลายเป็นกระเปาะ ซึ่งต่อจากนี้ไปก็จะกลายไปเป็นข้าวต้มมัดห้าห่อพอเป็นข้าวต้มมัดห้าห่อปุ๊บลามไปถึงน่องก็น่องอวบลามถึงขาอ่อนขาอ่อนก็จะใหญ่ถ้าเกิดสองเท้าพร้อมกันเขาก็เรียกว่าโรคอ้วนแต่พอเกิดข้างเดียวเขาเรียกว่าโรคอะไร ไม่มีชื่อเรียกในภาษาไทยแต่ผมเรียกว่าโรคอ้วนซีกแต่มันต้องเรียกเพราะมันเยอะมากผู้ป่วยที่มาหาเราก็เป็นอ้วนซีกกันเยอะแต่อ้วนซีกพอเป็นหนักเข้าเขาก็เรียกว่าโรคเท้าช้างซึ่งความจริงโรคเท้าช้างมันก็คือน้ำเหลืองเสียชนิดหนึ่งออกมาจากข้อเท้าทั้งนั้นเลยเราก็สามารถเห็นได้เนี่ยมันออกมาจากเนี่ยก็ตาตุ่มก็บวมแล้วนะแล้วข้างที่ยังไม่เป็นเท้าช้างก็ก็มีมะกรูดลูกมะนาวลูกเกิดขึ้นนะซึ่งก็หมอนทองชัดๆเลย เป็นผู้ป่วยคนที่ผมมัดเป็นคนแรกนะเป็นคนรุ่นแรกเพราะฉะนั้นพอเรามัดยุบเสร็จปุ๊บหนังเลยต้องไปตัดออกเดี๋ยวนี้เราไม่ตัดละเรารู้แล้วว่ามัดไปเรื่อยมันหดมันหดเองมันหายไปเองสมัยนั้นยังไม่เคร่งครัดเรื่องอาหารเท่าไหร่เพราะว่าเป็นผู้ป่วยรุ่นแรกๆต่อมาเราเคร่งครัดมากพอเคร่งครัดมากปุ๊บหายสวยกันทุกคน แต่เห็นว่าไม่ว่าเท้าจะใหญ่แค่ไหนตาตุ่มจะต้องแสดงบทบาทเสมอ พอมัดเสร็จปุ๊บก็หายมามัดแค่สิบวันเองเรานี่เก็บมาตั้งสิบห้าปี เรามัดแค่สิบวันเองนะเนี่ย สิบวันก็หายได้ถึงขนาดนี้เป็นมหัศจรรย์ทางการแพทย์เป็น miracle ของทางการแพทย์นะ เราเชื่อว่าลดได้เรารู้ว่าลดได้เพราะเรามีประสบการณ์จากการรักษาผู้ป่วยมาเยอะเรารู้ว่าต้นตอคือข้อเท้า ต่อมน้ำเหลืองไม่เคยอุดตัน คนคนนี้ไม่เคยอุดตัน เพราะเรารู้ว่าน้ำเหลืองไม่เคยตัน มันมีทางไปของมันอยู่ แล้วยี่สิบแปดชิ้นเนี้ยเรียงตัวกันเป็นสิบสี่ชิ้นหลักกับสิบสี่ชิ้นรองนะสิบสี่ชิ้นรองนี่เรียงตัวกันเป็นนิ้วห้า ห้านิ้วนะส่วนสิบสี่ชิ้นหลักนี่เรียงตัวกันเป็นสามกองคือกองหน้าห้ากองกลางห้ากองหลังสี่กองหน้าห้าคือกระดูกฝ่าเท้าทั้งห้ากระดูกกองกลางคือกระดูกรูปเรือโค้งๆโยงกับริมสามเกลอแล้วมาเจอกับกระดูกลูกเต๋าอยู่ข้างๆกองหลังคือกระดูกแข้งกระดูกน่องกระดูกข้อกระดูกส้น ข้ออยู่บนส้นอยู่ล่างประกบกันเกิดเป็นโพรงตรงกลางเขาเรียกว่าถ้ำคนคนนี้คือหัวเรือใหญ่ผู้ใหญ่บ้านผมแต่งตั้งให้เป็นผู้ใหญ่บ้านเพราะว่าผมรู้ว่าเขาสำคัญในการประคองความโค้งของฝ่าเท้าของคนไว้ เท้าคนมันต้องโค้งเนี่ยโค้ง ต้องโค้งเนี่ยโค้งจะโค้งมากโค้งน้อยก็แล้วแต่แต่ขอให้โค้งไว้ก่อนเพราะโค้งคือสปริง เนี่ยเท้าโค้งคือสปริงเท้าโค้งเกิดจากลูกบ้านผู้ใหญ่บ้านเรียงตัวกันเป็นแนวคันธนูแล้วผู้ใหญ่บ้านก็อยู่จุดสูงสุดเนี่ยโค้งไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับแต่มนุษย์ใช้เวลาวิวัฒนาการอยู่เจ็ดล้านปีกว่าจะสร้างฝ่าเท้านี่โค้งขึ้นมาได้เนาะกระดูกต้องปั้นขึ้นมาเจ็ดล้านปี เขาปั้นขึ้นมาโดยใช้มีเอ็นจำนวนมากช่วยยึดเหนี่ยวเข้าไว้ เอ็นมีน้ำจะลูกเข้าหากระดูกผู้ใหญ่บ้านลูกเข้าไปลูกเข้าไปเสร็จแล้วก็เกิดเป็นโดมขึ้นมาทันทีเลย ก็เลยเกิดความโค้งขึ้นมาเองเท้าคนหนึ่งข้างมีเอ็นอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยชุดพอฝานดูจะเห็นข้อเท้าเห็นซอกข้อต่อซอกข้อต่อเหล่านี้ก็มีน้ำเลี้ยงข้อต่อหล่อลื่นอยู่ซึ่งก็คือเส้นขาวๆในเท้า เอ็ม อาร์ ไอ ทั้งสิ้น เพราะขาวๆ เอ็ม อาร์ ไอ ในที่เห็นเป็นเส้นนี้ก็คือน้ำเลี้ยงข้อต่อของเท้าคน ซึ่งก็ไม่ต่างจากน้ำมันหล่อลื่นเครื่องยนต์น้ำมันหล่อลื่นข้อต่อน้ำมันหล่อลื่นนี้ก็ต้องมีการถ่ายเทน้ำมันเครื่องก็ต้องไปถ่ายทุกหกเดือนสามเดือนน้ำเลี้ยงข้อต่อร่างกายถ่ายเทให้ทุกสามนาทีทุกสามนาทีมันเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ข้อเท้าเรา เปลี่ยนแล้วไปทิ้งตามปากซอยทิ้งตามข้างตึกทิ้งตามท้ายบ้านรอบๆหมู่บ้านมีมีแอ่งทิ้งน้ำเหลืองเต็มเลยผมเรียกว่าตาน้ำซึ่งอยู่รอบข้อเท้าเต็มไปหมดไปหาดูสิ นี่อยู่ใกล้ๆร้อยหวาย นี่อยู่ใต้ฝ่าเท้าตรงนี้มีตาน้ำอยู่ใต้ใต้กระดูกหน้าแข้งด้านด้านหน้า นี่อยู่ที่ตรงนี้ขอบข้อเท้ามันยังอยู่กลางหมู่บ้านกับมันจะออกมาเนี่ยครับมันก็มากองอยู่นะน้ำเลี้ยงข้อต่อพอร่างกายขับทิ้งแล้วเนี่ยมันต้องมีกทมเก็บไปส่งให้หัวใจกทมคือใครกทมก็คือเครือข่ายของน้ำเหลืองที่อยู่ตามขาเมื่อกี้ที่ผมบอกเป็นใยแมงมุมไงเส้นพวกนี้ทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่รับระบายน้ำเหลืองเดรนเพื่อจะส่งเข้าหาหัวใจ วุ้นเส้นพวกนี้ทุกเส้นถ้าท่านไล่ดูมันจะเดินไปหาหัวใจหมดละจากขาเนี่ยมันต้องมาถึงโคนขาหนีบก่อนมันจะมุดเข้าไปในช่องเชิงกรานก่อนแล้วเข้าช่องท้องช่องทรวงอก
ค่ะ
แล้วก็โผล่มาที่คอ
ค่ะ
ถ้าตามแขนมันก็มาเนี่ยมาจากนิ้วมันก็มาข้อมือแล้วก็ไปตามศอกแล้วไปเนี่ยไปเนี่ย
ค่ะ
มาที่รักแร้พอรักแร้มาทะลุถ้ำรักแร้ก็ไปปื๊ดไปโผล่ที่คอ
ค่ะ
ศีรษะก็มาหลังหูก็มีหน้าหูก็มีใต้คางก็มีลงมาถึงข้างคอ
ค่ะ
คอนี่คือตำแหน่งที่น้ำเหลืองมารวมกับเลือดเนาะคอจึงเป็นสถานีสุดท้ายที่น้ำเหลืองต้องมารวมตัวกันผมเรียกหัวลำโพงของน้ำเหลือง นั่นเราจะดูดไปนะมันส่งเข้า มันถ้าดูดหมดมันก็ไม่มีน้ำเลี้ยงข้อต่อตกค้างให้เราเห็น ไม่ต้องกลายเป็นน้ำรอระบายแต่ถ้ามาดูดไม่หมดก็กลายเป็นน้ำรอระบาย
อ๋อ
ก็เป็นน้ำเสียสิครับ เรารู้ยังไงมันน้ำใหม่น้ำเก่าจิ้มดูก็รู้ถ้าเจ็บก็แปลว่าใช่ ถ้าเจ็บก็แปลว่าน้ำมันเก่าแล้วมันเน่าแล้วมันเหม็นแล้ว เราก็ต้องมามัดมันออกมัดออกก็ออกไปเป็นฉี่หมดเลย เพราะฉะนั้นน้ำเหล่านี้ก็สามารถช่วยมันขับไล่ได้ด้วยการจะมันมัดแต่ถ้าไม่มัดมันก็จะบวมไปเรื่อยจนกระทั่งสุดท้ายมันก็กลายเป็นมะนาวสองลูก กลายเป็นหมอนทองเชื่อมไปแล้วก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก็ต้องพองใหญ่สุดท้ายก็บวมทั้งขา คนที่บวมทั้งขาเป็นขาใหญ่ๆเหมือนขาเป็นโอ่งเลยเห็นไหมที่ผมโชว์รูปไปดู คนเหล่านั้นเกิดจากน้ำทีละหยดนะครับ น้ำที่ทีละหยดสามารถทำให้โอ่งราชบุรีเต็มได้ใช่ไหม นี่คนแรกของโลกนะครับที่บอกว่าโรคเท้าช้างแท้จริงแล้วเกิดจากข้อเท้า เกิดจากข้อเท้าอักเสบแล้วน้ำก็ซึมออกมาแล้วก็ไปกอง ไอ้ที่โยกยุงเป็นพาหะแล้วทำให้พยาธิเท้าช้างมาอยู่ที่ตัวคนนั้นนั่นปลายเหตุปลายเหตุ ต้นนี่คือข้อเท้าคน คนที่เป็นบวมทั้งหลายออกจากข้อเท้าทั้งนั้นนะ เพราะบวมเท่าไหร่มาไม่กลัวมัดข้อเท้าเถอะเดี๋ยวแห้งหมดเพราะอะไรครับต้นตออยู่ในนี้ต้องกำกับต้นตอไว้เลยแล้วก็ให้น้ำพวกนี้มันไหล
ดูเหมือนจะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำเหลืองเสียของร่างกายมาจากข้อเท้านะครับ
ใช่ไหมคะ
เพราะมันมีนี่น้ำเลี้ยงข้อต่อมันออกมาตลอดเวลามันออกมาน้ำมันซึมออกมาตลอดเวลา
ค่ะ
กว่าจะคิดตรงนี้ออกมาได้นี่มันใช่เรื่องง่ายนะครับผมอ่านตั้ง สองพันห้าร้อย คนถึงจะเจอไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับดูแล้วก็ดูอีกดูแล้วก็ดูอีกไม่มันเป็นอะไรทำไมคนบวมมันช่องเริ่มจากข้อเท้ามันมันคงไม่เกี่ยวกันมึงไม่เกี่ยวมึงสุดท้ายพอเห็นฟิล์มถึงได้รู้ว่าโอ้โหมันใช่เลยมันออกมาจากมันออกมาจากปากซอย มันออกมาตลอดเวลาแต่ร่างกายจะพยายามดูดซึมมันไปถ้ามันดูดทันก็ไม่มีความบวม บางคนใช้น้ำเลี้ยงข้อต่อเปลืองไง ใครใช้น้ำเลี้ยงข้อต่อเปลืองอ่ะ พวกนี้มันใช้น้ำเลี้ยงข้อต่อเปลืองอ่ะเท้าพลิกเท้าแพลงก็บาดเจ็บ เอ็นก็ฉีกเอ็นก็ขาดร่างกายก็ซ่อมแซมยังไม่ทันหายทีเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเท้าพลิกทีก็บาดเจ็บน้ำเลี้ยงข้อต่อก็เปลืองเลยครับ กิจกรรมของมนุษย์เนี่ยรังแต่จะสร้างน้ำเหลืองเสียให้กับข้อเท้าทั้งนั้น ถ้ามันเกิดตอนที่เท้าคุณพลิกตอนที่คุณวิ่งด้วยความเร็วกระดูกจะแตกเลยอะ ถ้าดีหน่อยก็อาจจะได้บวมฟกช้ำดำเขียว แต่ร่างกายจะพยายามสมานตัวเองซ่อมแซมไปด้วยนะ ต่อให้ร้ายแรงขนาดนี้มันยังซ่อมแซมตัวเองได้นะพอซ่อมไปซ่อมมามันก็เลยกลายเป็นอย่างนี้นะ นิ้วโป้งก็เลยเริ่มเกเลยนะแล้วนิ้วโป้งเกงอย่าไปด่านิ้วโป้งก็ไม่ต้องด่าผู้ใหญ่บ้านคือกระดูกรูปเรือโค้งๆนี่ครับเพราะเอ็นมันบาดเจ็บ พอผู้ใหญ่บ้านมีปัญหาก็แปลว่าอะไรครับ กระดูกมันหลวมใช่ไหมยกตัวอย่างคนคนที่กระดูกแดงนี่กระดูกหลวม
พอมันหลวม
น้ำเงินกระดูกกระชับแต่พอแยงยืนก็มีเนื้อเท้าจะแบน น้ำเงินยืนก็จะโค้งถูกไหมเพราะกระชับเนี่ยก็ต้องโค้งนี่ นั่นแปลว่าถ้าไปเดินชายหาดเห็นรอยเท้าเยี่ยงนี้ต้องบอกว่าคนคนนี้แข็งแรงคนนี้ ไม่แข็งแรง เพราะฉะนั้นถ้าเห็นลูกเห็นหลานออกไปจากห้องน้ำแล้วเท้ามันเต็มๆอย่างนี้ อย่าไปชมมันนะว่าเนี่ยเท้ามีบุญมาเกิดนะถ้าผู้มีบุญมาเกิดอันนี้คือผู้มีน้ำเหลืองมาเกิดนะครับคราวนี้ก็มาดู ก่อนปิดฉาก ผมก็จะเหวี่ยงแกนภาพซ้ายล่างภาพนี้ภาพซ้ายล่าง พอผมเหวี่ยงแกนด้วยดีนะผมเหวี่ยงแกนภาพนี้นะ ฟึบ ฟับ ฟึบฟับภาพอื่นเคลื่อนตามนะเราก็เห็นกระดูกฝ่าเท้าครบห้าแท่งเลยนะ นิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยถูกไหม พอดูให้ดีตาน้ำเนี่ย มันก็เคลื่อนตัวมาจากซอกกระดูกทั้งนั้นเลยนะปึ๊บไปกองเป็นตาน้ำฟับฟืบ แม้แต่จุดขาวๆในเนื้อกระดูกเนี่ยมันต้องหาทางออกนะเนี่ยฟึบเข้าไปฟับออกมา ฟึบเข้าไปฟับออกมาฟึบฟับทุกจุดเลยขาวๆต้องหาทางออกเสมอ เวลาเราเห็นจุดขาวๆในเนื้อกระดูกไม่ได้ว่ามันไม่ได้คือจุดนะครับมันคืออุโมงค์ก็กำลังจะถ่ายออกไปนะเพราะถ้ามันถ่ายออกได้หมดนะมันก็โอเลยนะ ดูกล่องส้ม โครงสร้างที่ซ่อนอยู่ในกล่องส้มก็คือ ก็คือเท้าของเหล่าซือนี่เองอะเห็นป่ะ มันซ่อนอยู่นะ ถ้าปรับคอนทราสต์ไปเรื่อยๆปุ๊บจะพบเลยว่ากลางเวหาของข้อเท้าเนี่ยเห็นไหมมีแอ่งขาวๆลอยอยู่นะแอ่งขาวๆเนี่ยแอ่งขาวๆนี่คือตำแหน่งของน้ำเลี้ยงข้อต่อซึ่งลอยอยู่กลางเวหาข้อเท้าเนี่ยจะดูเนี่ย ในขาวๆนี่คือน้ำเลี้ยงข้อต่อ เป็นครั้งแรกที่เราสามารถแสดงให้เห็นตัวตนของความเป็นน้ำเหลืองเสีย เป็นครั้งแรกที่เราสามารถระบุได้ว่าน้ำเหลืองเสียเนี่ยมีถ้ำหรือต้นตออยู่ในข้อเท้า เพราะฉะนั้นเวลาเป็นโรคอะไรบอกว่าคนนี้สงสัยไปโดนของมาไม่ต้องไปคิดที่ไหนของก็อยู่ตรงนั้นแหละของอยู่ตรงนั้นทั้งนั้นแหละมันอยู่ตรงนี้ ปอบมันสิงอยู่ในข้อเท้าเรา มันทำให้เราป่วยเป็นโรคต่างๆมันอยู่ตรงนี้ทั้งนั้นเพราะต้องมาไล่มันออกพอน้ำเหลืองเสียออกปุ๊บ ก็ที่เหลือก็คือรอให้ร่างกายมันสมานอย่าให้มันขังนะถ้ามันขังแล้วโรคมันจะดำเนินต่อ มันต้องทำน้ำเหลืองของเราให้สะอาดอยู่ตลอดเวลาจะได้ไม่มีโรคมันดำเนิน เข้าใจยัง